นาาว,วนันก็นด,ดผลนีดีจัดจ้าเทุกคนดเบิๆๆๆๆ้งวเ้งคักๆก่นะโอ้ได้อาหารดีวะนาบ่าปลามืนจจับเลยได้อาหารดีเนาะหาอดีม<ะ>ันเเต็มกระซ้าหมนกระซ้าเลยทุกคนปลาอ่ะนบ่าวพนดูดแต่ว่าแม่นะนาบ่าวอันอายอาอดูดนบ่าวอายของนบ่าวออคอเน ดูดปลาเนาะดูดน้องทุกคนก็เลยเพื่อนอาปลาเมื่อพอเท้าเนี่ยแล้วกับน้ำบาปสีตาแห้งแล้วก็บโซนหนึ่งก็สีต้มเมืม่อนี้เราสีมาเก็บภาพบรรยากาศเธอเอฟสีในเบิ่งได้ชมน้ำกันเมืม่อนี้ก็โอ้ลบมานี้เน,นาะสองมือสามมือได้ได้ลมแห้งทุกคนเยลยทั้งลมทั้งหนาว,อ,อ,นาวอากาศยามเช้าวันทะเลอกอ็ สิบแปดบอกเจ็ดสิบแปดบบบบองศาทุกคนกะถ้าเป็นต่างประเทศกะคือสีมไม่หนาวไปเลยเนาะยังไม่ทันได้ติดลบแต่ถ้าปะบ้านเฮานี่กะคือสีมีถือภูมิมากอาบน้ำคือค่อยหน่กะ <c oughs> โอ้สองสามมื้อเล่นติสด,ด <c oughs> ้เลยอาบตอนเทีย่ยงมัน,นคำคำสำนีกะสำนีกัยังอาบได้อยู่เพราะว่าแล่นน้ำโง่เนี่ยคุดนานพักเนี่ยกะฮ้อนอะไรได้ เบื้องแน่นี่ลมพัดโอ้โหกุ้งมังกรทิ้งเนี่ยเมื่อนี้ลมมีปานเริ่มเหมือนแต่ก็เริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมืออื่นโอ้นี่กุ้งอันนะไม่ดูมืออื่นตัดเธออันตัดเธองูตัดลงให้มัอนแล้นี่แล้วมันต่ำเธองูกินทุกคนโงูกับโยเห้าเคาะมาแล้วเมื่อนี้พอดีว่าอันซูเปอร์มีมักห้าเคาะซื้อเกลอมา คือเกือแห่มาให้มาคอยต้องแต่งนอยู่ดิปลาเฮอร์มันเละจริงนะกะเอาเพื่อแนแม่โย่เฮอมันเท้าพออากาศมันหนาวเยอะมัอนอยู่นุนกันมันยังอุ่นเกิดน้ยลู่น้อย,อยมันก็บิแลนเท่าไปพวกเนี่ยเริ่มปูพักเมื่อเลเฮาวันแช่ไหนมันทุกคนน้ำปลาพวากกำลังแหกป่าเป็นเชียนนั่นเนาะ <c oughs> ต่าเฮอร์มาเท่าได้ต่าแหง้งเฮอร์าเท่าปิ้ง เดีเพิ่นเนาะมื้อເຖີກະແກງເສີນແກງເສີນເຕະຕົ້ມດັກຕົ້ມເຂົ້າເປ້ອັນນະທຸກຄົນແຕเดี๋ยวพามาเบิ่งหม้อทางข้างໃດຕົ້ມหม้อ มื่อเนี่ยเยทุกคนเลสงสัยน้ำร้ายผลแรกลำบากเลยดีบอพอดีสดเลยได้เออโคทั้งสดทั้งโฮเลยนี้นะเอาสมุนไพรเซอร์นำเลยรักเอาสมุนไพรเซอร์นำเอ้ยังกว่าตยมไก่เลยนี่ย้กยยยยยยกยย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 ยกคยัยยายยยยยยย้ยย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 ยมยยยยัยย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 ย ก็จะเราเห็ดมะอ,อื่นไปไหนอันนี้พักของเขาในในพังอมน้อยแสบไว้แล้วตะกะในพักอ่าพักบงพักบงก็แสบมะออื่นมะออื่นพอดีปุูกเลยมะออื่นเอาอ้อแล้วก็พอดีไหนมันแตะเลยเอาลงลงนั้นเลยมะออื่นโอไมค์ก้าแ oh <my> ต่แห้งแต่นั้นเลยนะทุกคนปลาเนาะขันเฮามีเก็บปลาไว้มี มีเก็บแห้งว่านี่ก็แย่แย่เนย่องว่ายาไม่มีห้องอยู่นะ้องกินนะเดี๋ยวเอาสิไปเห็ดบูเห็ดกินนะกันเนาะเล้วจะติดตามเบิ่์ตรงกันนะทุกคน แกะวะโบแกว่าจะทำไงใ่ยังไงทีนเอาไปซบเป็นยังเอา เสือขาเห็นไหมก็นำมาพักโบกอะนั่นไว้แล้วไม่แกให้มันสุกๆเลยแต่จ,จะเอาผักโบลงนะทุกคนนะครับปลงล่งเนาะพอตัวก็ไม่มีซ้ำพาร์ซื้อในมาวานเดือนเช่นนี้แหละนี่ผักโบก็บสอยเรียบร้อยแล้วก็แกงปลาแล้วเลยนะทุกคนสุกแล้วสุกเรียบร้อยนี่ไอตัวตัวนี่ที่ต้องขมือตื้อตาแลหละไว้พี่น้อง วันนี้ก็แล้วแล้วเนาะเราก็ลมากินข้าวลงกันทุกคนกับทานะบบ่าวมาเนาะระบ,บ่าวยางเอาห้องกินมือส่งยูเพิร์นมาเท่าแล้วกะระบ่าวมากินข้าวพี่ถ่าทีตามเบิงบรรยากาศตํางกันสปน้องกิน,น,กนข้าวลงกันมนื่อนี่แกงป่าแกงขี้เล็กพร้อมนะเป็นสองตอนเอาลงไปก้อนแล้วก็คือแกงขี้เล็กมาต่อด้วยแกงป่า เจอพัดโบถึงเข้าช้องกดมเหมือนโึงฝมาก เขาแล้วก,ก็มากินข้าวเรายังมั่งคิดสันไปมีกินข้าวึ้นมาขึ้นเนื้อนั่งคาเบียกไปดีมาก